มาร์ค มาร์เกซลั่น ไม่สำคัญหรอกครับว่าผมกำลังสู้อยู่กับใคร เปโดร อคอสตาชี้ บางครั้ง MotoGP ก็ไม่ยุติธรรม แต่ความอดทนคือคำตอบ อเล็ก มาร์เกซยอมรับนักบิดทุกคนอยากมีสัญญากับทีมโรงงาน กลับมาพบเจอกันเป็นประจำครับกับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำ ก่อนไปรับชมครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สวัสดีครับ อยู่กับผม 94 Gaming หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ ยูทูบพรีเมี่ยม กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆแค่หลักสิบเท่านั้น แถมยังต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน และก็มีแอดมินบริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยครับที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง 94 Gaming ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบสุดพิเศษกันเลยทีเดียว ซื้อเหอะ ซื้อได้แล้ว ซื้อกันเยอะๆครับ เขาจะได้จ้างผมต่อมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับผมมาร์ค มาร์เกซลั่น ไม่สำคัญหรอกครับว่าผมกำลังต่อสู้อยู่กับใคร มาร์ค มาร์เกซครับผมเริ่มต้นฤดูกาลเปิดตัวในฐานะนักแข่งทีมโรงงาน ducati โดยศึกดวลในครอบครัวกับน้องชายอย่างอเล็ก มาร์เกซจากทีมไกรซินีโดยทั้งคู่สามารถคว้าอันดับที่ หนึ่ง สอง แทบทุกสนามจาก หก race แรก ยกเว้นเพียงแค่ที่โคต้าครับ ซึ่งมาร์คพลาดล้มขณะที่นำการแข่งขัน และอเล็ก มาร์เกซเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองตามหลังฟรานเชสโกบัญญายามาร์ค มาร์เกซทำพลาดอีกครั้งที่เคเรสครับ และจบอันดับที่สองที่เลอมัง ในนัดที่ฝนตก และยังสามารถเก็บโพเดียมได้ที่ซิลเวอร์สโตน ก่อนจะเริ่มต้นสถิติสุดโหดครับผมคว้าชัยชนะต่อเนื่อง สิบสี่ สนามจนถึงตอนนี้ อเล็ก มาร์เกซยังคงเป็นคู่แข่งหลักในช่วงต้นของสถิตินี้ครับผมแต่ไม่นานนักก็มีนักแข่งหลายคนครับเข้ามาท้าทายแทน ไม่ว่าจะเป็นมาโคเบซิกี้ เปโดรคอสตา ฟาบิโอ ดิจานันโตนิโอครับ แล้วก็ rookie อย่างเฟยมินอาดีแกครับรวมทั้งหมด ห้า นักบิดจาก สาม ผู้ผลิตและ สี่ สเปครถ ที่สลับกันขึ้นมาเป็น Best of the Rest ใน หก race ล่าสุดครับผม แต่มาร์ค มาร์เกซกับผมยืนยันครับว่า ใครจะมาเป็นคู่แข่งก็ไม่ใช่สิ่งที่เขากังวลครับ โดยเขาได้บอกว่า ผมไม่สนหรอกครับผม ช่วงแรกของฤดูกาลครับ ผมสู้กับอเล็กเป็นหลัก เราผลัดกันจบอันดับที่ หนึ่ง สอง หรือ สอง หนึ่ง ครับ แต่ก็มีบาง race ที่ผมทำพลาดจนเสียแต้มเยอะแต่ตอนนี้ครับ ด้วยความได้เปรียบเรื่องคะแนนครับ ผมแค่พยายามทำให้ดีที่สุดทุกสัปดาห์ครับ มันไม่สำคัญเลยครับว่าจะต้องต่อสู้กับดิจานันโตนิโอ เค ที เอ็ม หรืออพิเลียใน race ล่าสุดครับ ก่อนเข้าสู่การแข่งขันที่บาร์เซโลนาครับ มาร์คนำอเล็ก มาร์เกซอยู่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนน เส้นทางสู่การคว้าแชมป์โลก MotoGP ครั้งแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ แม้แฟนๆครับผมยังคงอยากเห็นการดวลกันแบบเดือดๆ แบบใกล้ชิดที่กลุ่มนำครับ แต่มาร์ค มาร์เกซครับผมก็ชัดเจนครับว่าวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือวิธีที่แข่งขันด้วยสไตล์ของตัวเอง ซึ่งมาร์ค มาร์เกซครับผมบอกว่า มันง่ายมากกว่าครับผมที่ผมจะวิ่งด้วย pace ของตัวเอง สิ่งนี้คือสิ่งที่เราซ้อมมาครับ เพื่อสร้างความได้เปรียบเหนือคู่แข่ง อย่างเช่นที่ฮังการีครับ เป็น sprint race ที่ง่ายที่สุดของปี ทำไมนั่นเหรอครับผม เพราะปกติครับ คู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุดใน sprint race ก็คืออเล็กมาเกสน้องชายของผม ที่เร็วมากเมื่อใช้ยางใหม่ แม้แต่ที่ออสเตรียครับ เขาก็ยังไล่กดดันผมในช่วงต้น ขณะที่ฟาบิโอ ดิจานันโตริโอครับผม เป็นนักแข่งที่ฟอร์มแรงในช่วงครึ่งหลังของ race มากกว่า เหมือนกับสไตล์ของผมครับ การที่มีคู่แข่งหลากหลายครับผมทำให้มาร์ค มาร์เกซเปรียบเทียบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นี้ กับซีซั่นสุดท้ายที่เขาคว้าแชมป์กับ Honda ซึ่งมาร์ค มาร์เกซครับผมพูดถึงเรื่องนี้ครับว่า ในปี สองพันสิบสี่ ครับ ผมชนะติดๆกันแบบแทบจะทุกสนาม ปีนี้ผมก็ชนะเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกันจริงๆครับ จะใกล้เคียงกับปี สองพันสิบเก้า มากกว่า ตอนนั้นผมอยู่ในหัวแถวตลอดครับ แต่คู่แข่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆ บางคนครับผมอาจจะชนะผมได้ในบาง race แต่ผมก็ยังอยู่ในกลุ่มนำเสมอ ที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สอง ที่ หนึ่ง ซึ่งนี่แหละครับผม คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับการลุ้นแชมป์ ผมพยายามอยู่ใน top สาม ให้ได้ แม้กระทั่งในสนามที่ผมไม่ถนัด มันจริงอยู่ครับว่าเรากำลังจะไปแข่งที่คาตาลุญญา ซึ่งอาจไม่ใช่สนามที่แข็งแกร่งของผม แต่ผมก็จะพยายามขึ้นโพเดียมให้ได้ครับ และนั่นก็คือเป้าหมายหลักของผม ไม่ว่าสภาพสนามหรือเงื่อนไขจะเป็นอย่างไร ต้องอยู่ใน top สาม ให้ได้เสมอ สิ่งที่น่าจับตามองอีกอย่างหนึ่งก็คือครับ ฟรานเชสโก บัญญายา ที่หายไปจากการต่อสู้แย่งตำแหน่งรองแชมป์ในช่วงหลัง โดยเขาไม่ได้จบอันดับที่ สอง ต่อจากมาร์ค มาร์เกซเลยนับตั้งแต่สนามกาตาร์และหลุดโพเดียมติดต่อกันถึง สาม สนามครับ ซึ่งมาร์ค มาร์เกซกับผมให้เหตุผลครับว่า เพราะตอนนี้ครับ ผมอยู่ในช่วงที่มั่นใจที่สุด แต่เปกโก้อยู่ในช่วงที่ขาดความมั่นใจและ feeling มากๆ บวกกับบางสนามครับผมที่ผมทำได้ดี ซึ่งดันไปตรงกับสนามที่เป็นจุดอ่อนของเขาพอดี สนามที่เป็น Stop and Go จะเหมาะกับผมมากๆครับ แต่เปกโก้ต้องการสนามที่ลื่นไหลและใช้ speed โค้งเยอะๆ บัญญาย่าครับผมกำลังจะกลับไปเจอสนามที่ตัวเองถนัดอีกครั้งที่บาร์เซโลนา ซึ่งเขาเคยคว้าแชมป์แบบ double race จาก pole เมื่อปีที่แล้ว แต่มาร์ค มาร์เกซเองก็เคยจบเพียง หนึ่งจุดห้า วินาทีตามหลังในสนามเดียวกันนั้น บนรถ จี พี ยี่สิบสาม รุ่นที่เก่ากว่า ในการแข่งขันนัดอำลาทีมเกรซินี่ของเขาครับ ต้องมาดูกันอีกสักสนามหนึ่งแหละครับผมสำหรับสนามที่บาร์เซโลนาที่เป็นสนามที่บัญญาย่าเคยคว้าชัยมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่าที่นี่ก็คือ home race ของมาร์ค มาร์เกซเหมือนกัน เพื่อนๆคิดว่าเราจะได้เห็นการดวลกันเดือดๆหรือจะเป็นมาร์ค มาร์เกซที่ทิ้งหายไปอีกครับผมคอมเมนต์มาคุยกันครับ ข่าวต่อมาครับอคอสตาชี้ บางครั้ง MotoGP ก็ไม่ยุติธรรม แต่ความอดทนคือคำตอบ โพเอสปาการโรกับผมเชื่อว่าการสื่อสารที่ดีขึ้นระหว่างทีม เค ที เอ็ม และดาวรุ่งอย่างเปโดร อคอสตาครับ คือกุญแจสำคัญของการกลับมาฟอร์มแรงในช่วงหลังของนักบิดชาวสเปนรายนี้ อคอสตาครับผมได้เลื่อนขึ้นมาสู่ทีมโรงงาน เค ที เอ็ม ครับหลังสร้างชื่อด้วยการคว้าโพเดียมกลางปีถึง ห้า ครั้งในฐานะ rookie กับทีม Tech ทรี ครับแต่การออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า กลับเต็มไปด้วยปัญหาครับเก็บได้เพียง ห้าสิบแปด คะแนนจาก เจ็ด สนามแรกจุดตกต่ำที่สุดเกิดขึ้นที่ซัสเซนริงครับเมื่อเขาพลาดล้มจากอันดับที่ ห้า และทำได้เพียง หนึ่ง แต้มตลอดสุดสัปดาห์นั้นแต่การกลับมาก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับแล้วก็ดราม่าเช่นกันครับอคอสตาคว้าโพเดียมแรกของตัวเองและ เค ที เอ็ม ในปีนี้ด้วยการจบอันดับที่ สอง และอันดับที่ สาม ที่เบอร์โนก่อนจะต่อยอดโมเมนตัมด้วยแพ็กเกจ aero ใหม่ครับที่เรดบูลริงเก็บไปถึง หกสิบห้า แต้มจาก สาม สนามล่าสุดมีเพียงมาโคเบซิกกี้ครับผมและมาร์ค มาร์เกซที่ทำแต้มได้มากกว่าเขาอคอสตาครับผมขอบคุณทีมผู้บริหาร เค ที เอ็ม ครับทั้งพิทไบเรอร์และอากิอาโจครับที่ช่วยปลูกฝังความอดทนในช่วงเวลาที่ยากลำบากโดยเขาได้บอกว่า เมื่อบางสิ่งไม่ได้อยู่ในมือคุณครับคุณไม่สามารถแค่กดดันตัวเองให้บิดแรงขึ้นเรื่อยๆได้เพราะบางครั้งครับผมเหมือนที่ซัสเซนริงครับคุณพยายามมากเกินไปแล้วก็ล้มจนเสียมากกว่าสิ่งที่ได้มาแม้คุณจะเสี่ยงน้อยกว่านี้ก็ตาม บางครั้งครับผมคุณต้องใจเย็นครับแล้วก็ต้องคิดบวกให้มากขึ้นอย่างที่ผมเคยพูดหลายครั้งครับผมไม่เคยมีฤดูกาลที่แย่เลยจนกระทั่งปีนี้ครับแต่ปีนี้ผมกลับได้เรียนรู้มากกว่าช่วง สี่ ปีที่ผ่านมาเสียอีกครับบางครั้ง MotoGP มันก็ไม่ยุติธรรมเลยล่ะครับ สถานการณ์นี้ครับผมทำให้โพเอสปาการโรครับผมเข้าใจเป็นอย่างดีเพราะตัวเองก็เคยขึ้นมาสู่รุ่นใหญ่ MotoGP ในฐานะแชมป์โลก โมโต ทู เมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับแต่ต้องรอถึง สาม ฤดูกาลกับทีม satellite ยามาฮ่ากว่าจะได้ขึ้นโพเดียมโพเอสปาการโรครับผมซึ่งเพิ่งลงแข่งแทนมาฟริกเวียเลสที่บาลาตันปาร์คครับผมกล่าวว่า ผมเชื่อว่าการสื่อสารที่ดีสำคัญมากเลยครับผมผมเข้าใจเปโดรดีครับเขาเป็นเด็กหนุ่มที่มีพรสวรรค์สูงและเขาก็เห็นสิ่งที่ยากที่จะยอมรับว่านักแข่งที่มีพรสวรรค์น้อยกว่าเขากลับเอาชนะได้เมื่อคุณยังหนุ่มครับผมคุณเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นมันก็รู้สึกไม่ยุติธรรมเอามากๆครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าเพราะบางครั้ง MotoGP มันก็ไม่ยุติธรรมครับชีวิตเองก็เช่นกันบางครั้งครับผมคุณต้องยอมรับว่าการจบในอันดับที่หกคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่น่ายินดีหรอกครับแต่เป็นสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้เมื่อคุณเติบโตครับแล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นและผมก็คิดว่าเปโดรคอสตาครับผมกำลังอยู่ในช่วงเรียนรู้นั้นส่วนอคอสตาครับผมเล่าถึงการเปลี่ยนวิธีคิดหลังจากที่ขึ้นโพเดียมในบ้าน เค ที เอ็ม ที่เรดบูลริงครับว่า ผมต้องพูดตามตรงเลยนะครับว่าถ้าวันนั้นเป็นวันธรรมดาธรรมดาในชีวิตเปโดรคอสตาครับผมคงขี่จนลงกรวดไปแล้วเพราะว่าผมจะสู้ขาดใจครับผมเพื่อโพเดียมแต่บางครั้งครับผมคุณก็ต้องคิดว่าคำว่าแชมเปี้ยนชิพในพจนานุกรมครับมันไม่ได้หมายถึง race เดียวเท่านั้น ทั้งนี้ครับผมเอสปาการโรยังชี้ให้เห็นครับว่าการพัฒนารถ อาร์ ซี สิบหก ครับที่ดีขึ้นก็ช่วยให้อาคอสตาคุมเกมและมีสมาธิมากกว่าเดิม โดยเขาได้บอกว่าโรงงานทำงานอย่างหนักกันมากครับผม พวกคุณก็รู้ครับว่าเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมา แต่ตอนนี้กำลังดีขึ้นครับ และเราก็เริ่มมอบเครื่องมือที่ดีให้กับนักแข่งมากขึ้นแล้ว ยังมีสิ่งใหม่ๆครับผมที่จะตามมาอีก แต่ผมคิดว่าตอนนี้เราปิดช่องว่างกับ ducati ไปได้มากแล้วก่อนเข้าสู่การแข่งขันที่คาตาลุญญาครับผมอคอสตาอยู่ในอันดับที่ ห้า บนตารางแชมเปี้ยนชิพ เป็นนักบิด เค ที เอ็ม ที่ทำผลงานดีที่สุด รองจากมาโคเบซิกี้ครับ ซึ่งเป็นนักบิดนอกค่าย ducati ที่มีคะแนนสูงที่สุด ข่าวต่อมาครับ อเล็กมาเกซยอมรับนักบิดทุกคนอยากมีสัญญากับทีมโรงงาน อเล็กมาเกซครับผมกำลังเพลิดเพลินกับฤดูกาล MotoGP ที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาครับ โดยทำผลงานเหนือกว่าที่ผ่านมาอย่างชัดเจน โดยการขึ้นโพเดียมถึง สิบแปด ครั้งจาก ยี่สิบสี่ race รวมถึงการคว้าชัยชนะกลางปีที่เคเรส และชัยชนะใน sprint race ที่ซิลเวอร์สโตน โดยอเล็กมาเกซครับผมให้สัมภาษณ์กับ โมโตจีพี ดอท คอม ครับว่านี่คือฤดูกาลที่ดีที่สุดของผมครับ และไม่ใช่แค่แตกต่างเล็กน้อย แต่เป็นความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่เมื่อเทียบกับอเล็กในอดีต รถคันนี้ได้มอบความมั่นใจให้กับผมครับ ทั้งความเร็วความมั่นคง โดยเฉพาะความสม่ำเสมอครับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนของผมในปีก่อนๆ โดยปีนี้ครับผมเขาใช้ ducati จี พี ยี่สิบสี่ ครับเวอร์ชันปีที่แล้วของทีมเกรซินี่ อเล็กเก็บไปแล้ว สองร้อยแปดสิบ คะแนนจาก สิบสี่ สนาม มากกว่าสถิติเดิมของเขาใน MotoGP กว่า ร้อย แต้ม หากเป็นฤดูกาลในยุค sprint ก่อนหน้านี้ครับผม คะแนนระดับนี้จะทำให้อเล็กมาเกซอยู่ในการลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัว แต่ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผมถูกครอบงำโดยพี่ชายของเขาอย่างมาร์ค มาเกซที่คว้าชัยชนะต่อเนื่อง สิบสี่ race ทำให้มีคะแนนนำห่างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แต้ม แม้การท้าทายความยิ่งใหญ่ของมาร์ค มาเกซจะเป็นไปไม่ได้ครับผม แต่อเล็กและมาร์ค มาเกซก็กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการพาทีมมาเกซรั้งอันดับหนึ่งและอันดับที่สองบนตารางคะแนน โดยอเล็กมาเกซรั้งอันดับที่สองมีแต้มนำหน้าฟรานเชสโกบัญญาถึง ห้าสิบสอง แต้ม การจบฤดูกาลในฐานะเบอร์สองที่ดีที่สุดจะช่วยเสริมโอกาสในการได้สัญญาโรงงานในปี สองพันยี่สิบเจ็ด แม้เจ้าตัวก็ยืนยันครับว่าตอนนี้ขอโฟกัสกับปัจจุบันก่อน โดยอเล็กมาเกซครับผมกล่าวว่า ในกีฬานี้ครับผมคุณไม่มีทางผ่อนคลายได้เลยครับ คุณอาจได้รับเครดิตจาก race หนึ่ง แต่หลังจากสาม race ที่ผลงานไม่ดี ทุกคนจะลืมไปหมดเลยครับว่าคุณเคยทำอะไรไว้ เรื่องสัญญาครับผมไว้รอดูกันปีหน้าครับ ว่าเรามีเครดิตพอหรือไม่นักบิดทุกคนอยากมีสัญญาทีมโรงงานครับ หรืออยากอยู่กับทีมโรงงาน แต่สิ่งที่ผมมีอยู่ตอนนี้กับทีมเกรซินี่มันพิเศษมากจริงๆครับ มันไม่ใช่แค่การได้ไปในทีมโรงงานครับ แต่คือทั้งโปรเจกต์ คือผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณครับ มันคือแพ็กเกจทั้งหมด และถ้าโอกาสมาถึงครับ ผมก็คงต้องคิดให้ดีครับ แต่ตอนนี้ครับผม ผมกำลังสนุกกับทุกอย่างมากเกินกว่าจะคิดเรื่องอนาคต ผมเคยลำบากมามากในอดีตครับและตอนนี้ครับผมที่ผมกำลังสนุกอยู่กับมันครับผมก็ไม่อยากจะคิดครับว่าอีกหนึ่งปีครึ่งข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอเล็กมาเกซครับผมยอมรับแบบตามตรงครับว่าเขาไม่ได้มีภาพฝันถึงการลุ้นแชมป์ครับแต่ยืนยันครับว่ากำลังเรียนรู้จากมาตรฐานสูงสุดที่พี่ชายของเขาสร้างไว้ซึ่งเขาได้บอกว่าผมไม่คิดครับว่าเราไม่มีแพ็กเกจที่จะสามารถคว้าแชมป์ได้เราไม่ได้มีภาระหน้าที่ที่จะต้องคว้าแชมป์เหมือนกับมาร์ค มาร์เกซที่มีทั้งทีมโรงงานและก็รถแข่งสเปคโรงงานเต็มรูปแบบสำหรับผมครับผมนี่เป็นครั้งแรกครับที่ได้อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นได้ลองลุ้นแชมป์โลกใน MotoGP ผมพยายามเรียนรู้จากตรงนั้นอยู่ครับโดยเฉพาะการเรียนรู้จากคนที่เก่งที่สุดนั่นก็คือมาร์ค มาร์เกซเขารู้ครับว่าจะเข้าหาแต่ละสุดสัปดาห์แต่ละ section แต่ละสภาพแวดล้อมอย่างไรเวลาที่อยู่ด้านหลังเขา มันเหมือนอยู่ที่โรงเรียนครับผมที่ต้องคอยจดบันทึกว่าเขาทำอะไรได้และเขาสามารถทำอะไรได้ดีกว่าผมและผมก็พยายามทำตัวเองให้แข็งแกร่งขึ้นครับถ้าไม่นับว่าเขาเป็นพี่ชายของผมมันยากมากครับผมที่จะต้องมีคู่แข่งอย่างมาร์ค มาร์เกซเขาคือหนึ่งในนักบิดที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ครับรอดูกันอีกครับว่าตอนที่เขา retire ครับเขาจะมีแชมป์กี่สมัยแต่ตอนนี้ครับผมเขามีข้อได้เปรียบเหนือผมมากพอสมควร ก็เป็นคำพูดจากอเล็กมาเกซครับผมน้องชายมาร์ค มาร์เกซและก็เป็นนักบิดจากทีม เกรซินี เรซิ่ง ก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ครับที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำสุดท้ายนี้ครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เก้าสิบสี่ Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ